เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องบ้านหนองไผ่ โอ้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับมาฮอดครับ สบายดีสบายดี โอ้ย กว่าสิมาฮอดเนาะ
เรียนหนังสือเก่งๆ
เจ้าเป็นนาย อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย พ่อเฒ่ากับเมา
จะหน่อยวันเกิด
เออวันเกิด
วันที่5
เดือนไหน
อ๋อวันที่3
เดือนหยัง
เดือน5
เดือนพฤษภา วันที่3เดือนพฤษภาเด้อพี่น้องเด้อ
หอย1 มิถุนา1 มิถุนา วันที่1
1 มิถุนายนครับ นั่นที่บ้านเมียพี่ทักษ์เด้อพี่น้องนี่บ้านห้วยหน้านะ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่
ครึ่งชั่วโมง
ฮะ ครึ่งชั่วโมง มันแม่นดีๆอยู่
แม่น
ฮะ
มันก็แล่นเลขสองเลยมันก็แม่นอยู่แล้วแล่นเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมันเด้
หมอได้นี่ก็ว่าครึ่งชั่วโมงว่าซั่น
บอกครึ่งชั่วโมงบ่ฮะ
เอาเบิ่งพ่อใหญ่เอาจักโมงอยู่นี่เอา
ตั้งชั่วโมงไว้
ครับ เที่ยง 35ฮอดหันบ่ายโมง
เที่ยงใส่2 โมงเลย
บ่ายโมง
2 โมงพอดี
บ่ายโมง 10บ่ ไปฮอดหันนั้นบ่ายโมง 10หรือ 15บ่
เก้าก็ได้เอ้า
เออบ่ายโมง 20เอา ถึงบ่เนาะพี่น้อง
ตั้งชั่วโมงอะไร
ไปผ่านเลย โอ้ย คนสิมาสอนโอ้มึงยากโอ้ยคนสิมาสอน
ค่อยไป ค่อยไปครับเรา ค่อยมา แล้ว ยึดไปไม่กี่วัน แต่เขาครับว่าท่านเบิกตาเนี่ยหูจักวัดอยู่แล้ว เขาเบิก
ปลาหมึกปลาหมึก
ท่านเบิกตาแล้วมัน
ต้องจีนต้องจีนเนี่ย
มาแถวเตาถ่านขาย
เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องบ้านหนองไผ่ โอ้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับก็ฮอดครับนี่ สบายดีสบายดี โอ้ย ก็สิมาฮอดเนาะ
จะบอก
อันนี้ไผนี่ อันนี้ก็น้องอีกว่า เดี๋ยวบอกว่าตัวซื้อ
ชื่อพล
ผล
ตื่นเลยว่า ตื่นเลยว่า
ร้านหน่อยครับ
มา ทักทายร้านหน่อย ตื่นเลยว่า
ใส่อีนางนั่นไปใส่โอ้นี่บ่มานี่มานี่มานี่
แสดงว่ามา
กอดกันไว้กอดกันไว้ มันมาโอ้ย จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้ไหมอ่ะ
จื้อได้อยู่บ่ ต้องคอยไป
เก่ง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 
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่น่ะ
โอ้ยใจด้อย
จ้าโอ้
ขอบคุณครับ
นะจะมา
ไม่ฮะว่าไง
ชุดไหนเลย
กอดเพื่อนนะยังไม่ถึง
มาไง
กินน้ำหวานมันนี่อยู่นี่
เพิ่มน้ำตาล
เออ
มาที่นี่เมื่อทั้งเก้าอีกวัน
บ่
ส้มวิวไปทางใหม่ ไกลบ่ได้ก็สร้าง40โลก็สร้าง
หอดบันไดก็ใส่ชุดนี่เนาะมากหลายเลย หอดบันไดก็ใส่ชุดนี่
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่ได้บุกบ้านปัน
เจ้าคนละพดดีๆเลย
มันเป็นโชว์ซ้ำเลย
มีหนามอยู่บ่ ตัวใด
ดวง
อันนั้นก็ดู
ไปเอาเลย
ไปเฮ็ดน้องที่หน้าลูก
เมื่อกัน ใจดีกดใจ
คือหอดเธอเว้ยยังมาม่านำ
ไงมาเป็นผู้หูผู้ดี เนี่ยหนังสือเก่ง
ขอบคุณครับเป็นเจ้าเป็นนาย
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อเขา
เขียวเขียวนายมาผูกแขนหลาน มาแต่อุบล
อืม
มาแต่อุบลราชธานีพุ่นจังได๋
เอ้า สบายดีแม่ แม่ สบายดีครับ สบายดี
เด้ ตังให้เขามาสอง
แข็งแรงดีอยู่ตัว
ลูกไผว่าขอหน่อยสิ อีพ่อให้ข่อยสอง ให้ข่อยหน่วยหนึ่ง พ่อข่อยขอในเด้อหน่วยหนึ่ง
เอาให้เรานั่งพยาบาลนั่นเออ
เฮือนมันไปอยู่พร้อม
ให้เขาได้เฮือน เขาคือบ่ไปอยู่ เขาสิไปอยู่อยู่ เฮือนให้มอบให้เขา
บรรยากาศที่บ้านหอยนาครับ
ไปอยู่ที่หลามจังสบาย
เฮือนมอบให้เขาได้เลยเฮือน
เขาจะว่าเทิงบั้งไฟจะเกิดว่า
เฮือนให้เขาเลย เฮือน
นี่มันออกไปบ่เป็นเขาก็ต้องไปน่ะ
แต่ว่านาก็ให้เขาอีก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกนะ แม่เมือแล้วจ้ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว่าเอ้ยแม่เด้อ
โชคดี โชคดี
โชคดี
ครับเด้อ คนลาวก็โชคดี อยู่ดีมีแฮง
เออ
เขาสิกลับทางไหนมานี่
ทางใหญ่ ทางใหญ่เฮาพี้ล่ะ ทางใหญ่พี้ล่ะ
กลับทางหนองแต้แม่นบ่
ครับ ครับ
เสื้อ กลับทางหนองแต้ เสื้อให้
มันนุ่มอยู่
นุ่มอยู่
โอ้ย พอกินอยู่ตัวนี้
พอกินอยู่
อันแข็งๆ อันบ่คือแล้ว
อันนั้นเป็นใสอย่างแข็งๆ เขาแบบเขา
อันนี้เขาอบเด้ เขานึ่งอะ เขานึ่งแล้วเด้ แม่นบ่
อันนั้นแข็งตัวเดียวมันเป็นแนวเลยบ่
แบบนุ่มแบบแข็งตัว เมื่อทั้งที
มันจะพาออกไปใส่
พาปันมาพากันนั่งสาดตากองกันออกจอก
เฮ็ดจั่งใด๋ ไหลหน้าไหลหลัง ตูดหน้าตูดหลังอยู่เลย
เอียงซ้ายเอียงขวา จังแม่นไผสิเอารถมาให้พ่อ รถจักรจอดอยู่หน้า โอ้ย บ่อึดผู้เอามา มันว่าสิเอาเมือทางบ้านเลย ก็เมือทางบ้าน
เดินทางครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำทางครับ
นี่แบบก็สด เสือมันบ่เสียดอก
เอา ว่าจะทุกข์คือว่ามาหม่องเก่า
โอ้ย อันเอาเพิ่น ได้พอจะสุก เอาอยู่หั่นเลย
เออ
นี่จะนับว่ากลาง
ออกหอนเบิด ใหม่ก็หอนเบิด ไปบ้านก็หอนไม่มีน้ำใหม่ เอา เบา เบา เอา เบา เอา เอา อาย อาย เบิ่งแน่ว่าจะมีเมรุอยู่ เอา เบิ่งไว้ได้เอา ไม่ยาก
เขามาจูดเนี่ย
ฮะ
เขามาเผาอยู่วัด
เขาเผาอยู่ เขาเผากองฟอน แต่กอง เออ กองอันนี้ เราก่อนได้ว่า เออ อันมองได้อันบ้านได้ไก่ปลาสากันเอาปลาสา บ้านเที่ยวนี่คือนี่ไก่วัดกับเขาในวัดนั่นแหละ โอ้เขาออกเงินกันดินี่ ฮะ ไป โอ้ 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 บังเลย บังแม่
โรงเรียนเขาทำขนาดโรงเรียน
โรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถม ตัวหนึ่งประถมตัวหนึ่งมัธยม ไอ้นี่ตลาดนัดพระเจ้านี่หนูใหญ่ ตลาดนัด อู้ยพี่รักเนี่ย เออ ใช่อยู่
กาแฟแน่กับถุง ทานได้นี่
เดี๋ยวจอดห้านอันบักโกยนะร้านญี่ปุ่นน่ะนะ มันขายอยู่หม่องไหนญี่ปุ่นน่ะ ร้านบักโกย ไปอุดหนุนมันนะ ถอดบัตรตั้งแต่แล้วครับนี่ ซุปเปอร์บ่
บ่ประหยัด
ฮะ เป็นเมา
โอ้ยมันจะเป็นเจ็บปวด
บ่
แดด
ซื้อกาแฟพี่น้องซื้อกาแฟ
แดดเป็นอยู่
สบายดีไหมนี่อัน กาแฟซุปเปอร์วะ
กาแฟซุปเปอร์บ่
บ่มี
มีแต่เบอร์ดี้
เน็ตกาแฟมีบ่
เน็ตมีบ่เน็ต
เน็ตนี่
เท่าไหร่ ห่อหนึ่งอันห่อใหญ่อะนะ
มีแต่ห่อน้อยมีแต่ห่อใหญ่
เออเท่าไหร่นะ
80
เออเอามา
อันนี้ถุง
อันละถุงหนึงอันละ เอาน้ำติดไปไงมันเหลืออยู่15,000
น้ำเนี่ย
น้ำเปล่านี่น้ำเย็นเนาะ
น้ำเปล่าอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ
ขวดใหญ่เท่าไหร่ขวดใหญ่
ขวดใหญ่10,000แต่ก็เอาสองขวดทุ่มเซน
เออเอาสองขวด
มันมีอะไรคนในลูกสองขวด ตัวเย็นมันก็ตัวเย็น
ตัวเย็นตัวเย็น
ฮะ
ไข่ไข่ <laughs> นี่หัวเสือเหรอว่าไง เฮ้ยขวดลุ่มอะหัวเสือน่ะ ตาหัวเสือน่ะ เอานี่เนาะ
ใจ
งาน ขอบใจเราอะ กลับบ้านเราขอบคุณ
ก็บ่ได้ยินคำว่าขอบว่ะ
ฮะ
ก็บ่ได้ยินคำว่าขอบ
นั่งยินแต่ว่าใจอยู่
ได้ยินแต่ใจ
ใจ <laughs> นี่นะวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดอยู่นี่ดิ
สมาฮอดพี่บ่
ฮะ
สมาฮอดพี่บ่
โอ้ยมันขี่มาบ่ไกลเลยพะเนี่ยขี่มอไซค์มาน่ะจากบ้านเมื่อยนั่น
นั่นนะตัวมาฮอดพี่บ่
มา
ซุปเปอร์เจ้าบ่มีเด้อเจ้าก็แค่
โอ้ยสาวสาว
โอ้ยผู้เจ้าผู้งามๆมาแต่ไส
สบายดี โอ้เป็นตะพูงามมันน่ะโอ้
ใช่ว่ากูใช่ว่า
เอ๊ะเกือบว่าบ่เกือบ ไปเห็นหลานเวียด
เนี่ยทางงัดเมื่อมืออื่นนี่
อันนั้นแล้วมันนี่
มันก็จะรับเมื่อ เออมันไปเลยเออ
แอมเรา
โอ้ยมันจะพูดงามๆเลยล่ะโอ้ยอยากไปตั้งไว้แห้งเลย
เออ เป็นตะมานั่งแท้
อย่าเอ้ย พ่อใหญ่ละสะออนน่ะล่ะ
ครับบรรยากาศ เข้าไปจังหวะ นี่หวยอันเดียวกันนี่ก็เข้าขามมันเต่านี่ อันหวยเอามองสะพานนั่นเอ๊ะมองไปหน้านี่หรือเข้าขามมันนี่
กูว่าให้หยุดอยู่พุทธอยู่ตลาดลงแตก
ว่าขนม
เออหอยก็ม้วน
เพราะว่าหยุดอยู่ตลาดลงแตก ได้
หวยอันเดียวกันกับอยู่หน้าน่ะ มันยากมาหอดพี่นะ
มันเลยตลาดลงแตกแล้ว
ก็ลองโหลดไปก็ทางว่า
แม่น
โอ้ยไอ้ตัวผม
มันยากกว่าพี่ มันยากกว่าพี่บ้า ตลาดลงแตก
ว่าก็ยันเกือบตกรถเลย ผมม่วงบักบาง
พอเท่ากับเมาเนาะ
นี่เด้หอดเสียงหน่อยก็ดี
ง่าย ของแท้ เหลืออยู่ โอ้
อ้าวหมวก
เดินทางมาหอดบ้านนะพี่น้อง
ไปให้พ่อเฒ่าเนี่ยเอาให้พ่อรองโจเนี่ย
หอดบ้านแล้วหอดบ้านแล้ว
เห็นหอดหมวกกับบาทนี่ แนวมัก
มันเมื่อยแล้ว เกือบมันแอวเสียแอวเสียแอว
ไปใส่น้ำแข็งกิน
ยังไม่เคยมาเดิมหรอ
พวกเขาขี่รถมาส่ง
เอาอีเกี่ยวฝนก็อยู่นี่ตัวนี่ เดินทางมาถึงแล้ว เอ้าทีมงาน เอ้าไอ้นึ่งนี่
นึกว่าท่านมา
มาตอนไหน ตัวอาตมาบ่
กำลังฮอดแล้วว่าเรื่อง
ฮะ มาด่วนหรอบ่
น่าจุดเดียว
ฮะ ใช่ก่อน
นี่น่ะมันเย็น
บ่แม่นมาหอดโดนหรอบ่
มาข้าวเนื้อนะคนนอนนี่ข้าวนึง
โอ้ตาเขาออกมาแล้วบ่
ฮะ
เขาออกมาแล้วบ่
ยัง
เอ้าที่บ่เอาอ้ายมานำล่ะ
เอาไปได้ข่อยกีสองคนให้เอสซามันก็มาบ่ได้จริง
โอ้ยสิเป็นหยังตัวกระสอนไทย
โอ้ยข่อยน่ะอายที่จะละพากันเจียกี่คู่บ่ได้พากันลูก
ฮะ
ได้สิเจียกี่คู่
ได้คุยกันอยู่บ่ดิฉัน
บ่
ฮะ
บ่ได้ช่วย
โอ้ยอ้ายอุตส่าห์ที่โอกาสให้คุยกันมันบ่ได้เรื่องอีหลีตัวนี้
แล้วก็โน
มันนอน โอ้ย เอาเดี๋ยวพักผ่อนก่อนพี่น้องเมื่อยเมื่อย ครับ เอาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ครัวของ
ไปเขียด
วันที่สองครับนี่ เอ้า โอ้เขียดสดบ่
เขียดสดบ่แม่นเขียดตาย คอยดีค่ะกับมือ
อันปัดออกแน่ขี้ฟอกขี้ฝุ่นอยู่หัวอยู่หยังก็ได้เด้อ
อันนี้มัน
ฮะ
อยู่ในหัวข่อยนี่
เออ
แม่นที่อยู่สด
เอาออกให้เอื้อยในตีแหละคำแพง
โอ้ยคนปลาคนอยู่
หาเห็นเด้อ
แล้วขอไปหาเองอ่ะ ใส่หน่อบัด
นี่ครับเฮาได้ตัวซอยมาอีกครับ ตัวหนึงครับนี่สักก่อนครับ
กอดมาจะใส่
ฮะ
ฟองฟอง
ฮะ
สีฟอง
โอ้สีฟองครับสีฟอง
เปรี้ยวซื้อให้เราใหม่อีกแล้ว
ไอ้ได้ยินว่าซื้อก่อนแม่นบ่ ซื้อก่อนสีฟองมันอยู่นี่
เอาไปขังเซอันนั้นโม
โอ้ยพาอยู่ไสวะคน
แก้วฮะ
เปลือก
เอา
ไปถ่ายหนึ่งแล้วมานั่งคุยกันอยู่นี้ เราบ่มีเวลาคุยไง
มือแดงมือแดง
หึ
มือแดงว่าอีดอกเลยกินเขาว่า
เอ้ยเพื่ออยากมานั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อ
กำลังใจสั่งกำลังคืนตี
ที่คืนเห็นเนี่ย
โอ้ยบ่อยบอกซื่อ
ไอ้คนเขาก็บอก
อยู่ปานนี่นี่เมื่อคืนเห็นหน้ากันอยู่เบิดมื้อ
เห็นอยู่เบิดมือเบิดเปียก
อืม
แต่แบบเปียกก็ผูกบอยมาอันนี้ ตัดอีทมันกับโบซิ
ฮะ
ตอนนี้ก็บอกแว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 ก
แล้วที่เศร้าเกินบ่
ปกติ
หึ
ปกติ
บ่ซุมว่าเขาวิดีโอคอลคุยไหม ได้อยู่บ่
ได้
อืม
หาเบิ่งที่บ่เสือ
อืม
เดี๋ยวขอยไปใส่ซื้อให้
เออน้องสาวมันก็สำคัญแน่เลย
กล้องวงจรปิด
อืม
เปิดปิดมันจะได้ยินบ่
อืม มันก็สิ
ข้างเรากันทางได้เงี้ย
มั่วแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นประหยัดไฟครับไฟหลอดเดียวนี่แหละนี่
ตัวกันนะคะ
เก็บมาจ้ะ
อันทางนั้นให้ยังเนาะอันข้าวฟอง ฮะ
คั่วไก่
เฮ็ดหยังกิน
คั่วไก่คั่วไก่
บ่ได้เฮ็ดหยังกิน
ก้อยก้อยก้อยไก่
ก้อยไก่ตอกบ่
ก้อยไก่ตอกเคยกินบ่
โอ้ก้อยไก่ตอกแนวนี้
น้ำตกกลางแล้ว
พอดีมันเต็มแล้วพอดีนะ
หมอดเด้อบ่เนี่ย หมอ
คนสาวเราไต่ครับนี่
เนื้อเต็ม
คนงามคนตาหักครับนี่
ตาฮัก
ขนาดยังบ่ใหญ่เต็มที่ยังตาหักกว่านี้กันใหญ่เต็มที่คือทางตำไหน
เขาก็12 ปี
บ่
12 ปี
คอย8 ขวบเด้อ
แต่พอรักแบบเบิ่งคือยังปัญญาอ่อน ติงต่อง
ดอกลา
ไอ้แก้วว่าบ่นาเนาะ
บ่นาเด้อ
บ่นาเลยว่าหยอกน้องเขาเสือกน้องเขาแก้วจักปีนะ15บ่
16
อ๋อ16หรอ
เนี่ย
16ยังบ่เต็ม
เดือน
โอ้ยังบ่เต็ม
เดือนหน้าก็16
ฟังมาเด้อไผเป็น FC เพิ่นฟังมาเด้อครับเด้อเดือนหน้าเพิ่น16ปี
จังได๋วันเกิด
เออวันเกิด
วันที่5
เดือนไหน
อ๋อวันที่3
เดือนหยัง
เดือน5
เดือนพฤษภา วันที่3เดือนพฤษภาเด้อพี่น้องเด้อ
หอย1 มิถุนา
หึ
1 มิถุนา
ของคน
วันที่1
1 มิถุนายนนะครับไผ
ได้แล้วบ่น้ำข่อย
เป็น FC เพิ่นก็ฟังไปเด้อ ของแท้นะครับนี่
วันเกิดบ่เคยเป่าเค้กแต่เกิดมา
โอ้เกียดตำหมูเด้อนี่พี่น้อง
แสบมือ
โอ้ นั่นนี่ เอาโคกมันนอกดิ้นนี่น้องก็เลยนี่โอ้ยเสือบนี่นี่ น้องบ่ได้ขี้โคก
เจ็บอยู่
มาพี่ลงไป แจ้งคนนี้นะ ฮะ
กิ่งเครื่องมันเป็นสอดหรือเปล่า
ข่างก่อน รุ่นไอรามเนี่ยนั่น เอาฝน
อืม
รุ่นไอหนาม
แม่นน่ะ
ฮะ
รุ่นอีหยังอายน่ะ
อันนี้เราไปข่างไว้หมดหนึ่งบ่เห็นหมดนะ
อ้าว เปลี่ยนแนวนั้น
แล้วเด้อแล้วเด้อปรุงนะครับแม่ครัวเราปรุงนะ สาวฟอง
แล้วเด้อแล้วเด้อ ทางนี้เมาแล้วเด้อ
เอามากินไงฟองเนี่ยหมูเย็น เออ นี่ครับนี่ ก้อย ยังก่อนก้อยไก่ต๊อก
ไก่ไก่ตับพี่เด้อหัวมันอยู่พี่เด้อ
ใช่โอ้ยตัวอะไรหัวไก่กับวันเนี้ย หัวหมัดหนึ่งในหัวไก่ตัวนั้น
ไก่ย่าง
ฮะ
ไก่ย่างเลย
เอาหนอหัวหมัดตัวนั้นไอ้โอเสียแล้ว เออยอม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 เออยอม
ตัวไก่
ย่อมก็ได้
เออ
เดี๋ยวเราเฮาแตงมาติดกระตาที่เตือนหั่นน่ะ
ต้มแล้วละบ่
ต้มก็แล้วเด้
เดี๋ยวคนก็สิไปเอาถ้วยเอา
เออ
เออสวยบัว